ตามรอยธรรมในกระแสแห่งกาลตอนที่2ศาสนาสุเมเรียน วิหารแห่งนครรัฐ เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้อาตมภาพจะขอนำพาทุกท่าน เดินทางสู่ยุครุ่งอรุณแห่งอารยธรรม พบกับศาสนาสุเมเรียน เพื่อพิจารณาถึงความเชื่อที่ได้วางรากฐานให้กับอารยธรรมเมโสโปเตเมียทั้งหมด หากเราจะเดินทางไปตามกระแสแห่งกาล เราจะต้องมุ่งหน้าสู่ช่วงเวลาประมาณ 4,000 ปี จนถึง 2,000 ปีก่อนคริสตกาล ณ ดินแดนระหว่างสองแม่น้ำ ไทกริส และยูเฟรติส ที่ซึ่งชาวสุเมเรียนได้สร้างสรรค์สิ่งมหัศจรรย์ขึ้นมากมาย ทั้งระบบชลประทาน ตัวอักษรรูปลิ่ม และที่สำคัญที่สุดคือ นครรัฐ แต่การเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่นี้เกิดขึ้นได้อย่างไร อะไรคือเหตุปัจจัยที่ทำให้วิญญาณแห่งธรรมชาติจากยุคหินต้องแปรเปลี่ยนรูปโฉมไป คำตอบนั้นก็คือการปฏิวัติเกษตรกรรมนั่นเอง เมื่อมนุษย์เปลี่ยนจากการเป็นผู้เก็บของป่าล่าสัตว์ มาเป็นผู้เพาะปลูกและตั้งถิ่นฐาน ความสัมพันธ์กับธรรมชาติก็ได้เปลี่ยนไป มนุษย์มิได้เป็นเพียงผู้อยู่ร่วม หากแต่กลายเป็นผู้จัดการและควบคุมธรรมชาติ โครงสร้างทางสังคมที่ซับซ้อนขึ้น คือ เมืองจำเป็นต้องมีโครงสร้างทางความเชื่อที่ซับซ้อนขึ้นตามไปด้วย นี่คือเหตุปัจจัยที่ทำให้วิญญาณแห่งธรรมชาติที่เคยกระจัดกระจาย ได้ถูกรวบรวมและยกฐานะขึ้นเป็นทวยเทพผู้ทรงอำนาจและมีรูปลักษณ์คล้ายมนุษย์ เทพเจ้าเหล่านี้มิได้สถิตอยู่ทั่วไปในป่าเขาอีกต่อไป หากแต่มีที่ประทับที่ชัดเจน และที่สำคัญ เทพแต่ละองค์ได้กลายเป็นดั่งเจ้าเมือง หรือเจ้าของที่ดินของนครรัฐแต่ละแห่ง เช่น เทพีอินนันนา แห่งนครอุรุก หรือเทพเอลลิว แห่งนครนิปู เมื่อเทพเจ้าคือเจ้าของนคร สถานะของมนุษย์จึงเปลี่ยนแปลงไป ตามมหากาพย์การสร้างโลกของพวกเขา มนุษย์ถูกสร้างขึ้นมาจากดินเกลียว โดยมีจุดประสงค์อย่างเดียวเท่านั้น นั่นคือเพื่อเป็นทาสหรือเป็นผู้รับใช้ของเหล่าทวยเทพ เพื่อทำงานหนัก เช่นการขุดคลองและการเกษตรกรรม แทนเหล่าเทพเจ้าทั้งหลาย ดังนั้น เป้าหมายของชีวิตจึงไม่ใช่การหลุดพ้น หากแต่คือการทำหน้าที่ผู้รับใช้ที่ดี เพื่อให้เทพเจ้าผู้เป็นนาย พึงพอใจ และประทานความอุดมสมบูรณ์ ความรุ่งเรือง และชัยชนะในสงครามมาให้ ชีวิตทั้งชีวิตคือการรับใช้ วิหารซิกกุรัตอันยิ่งใหญ่ที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองนั้น ก็มิใช่อะไรอื่น นอกจากวังหรือคฤหาสน์ของเทพเจ้าผู้เป็นเจ้าของนครนั่นเอง ด้วยโลกทัศน์เช่นนี้ ชาวสุเมเรียนจึงมีมุมมองต่อชีวิตหลังการตายที่มืดมนอย่างยิ่ง พวกเขาเชื่อในดินแดนใต้พิภพที่เรียกว่าเคอ ดินแดนแห่งผุนธุลีที่ไร้การหวนคืน ที่ซึ่งดวงวิญญาณของทุกคน ไม่ว่าดีหรือชั่ว ก็ต่างก็ต้องไปรวมกันในสภาพที่เป็นเพียงเงา เมื่อชีวิตหลังการตายปราศจากความหวัง พวกเขาจึงทุ่มเทความสนใจทั้งหมด มาสู่การทำให้ชีวิตในปัจจุบันดีที่สุด ผ่านการรับใช้ทวยเทพอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ศาสนาของชาวซูเมเรียนนี้ได้กลายเป็นเหตุปัจจัยสำคัญ เป็นดั่งแม่พิมพ์ทางจิตวิญญาณ ที่ส่งอิทธิพลอย่างมหาศาล ต่อทุกอารยธรรมที่จะรุ่งเรืองขึ้น ในดินแดนเมโสโปเตเมียในภายหลัง ชาวอัคคาเดียน ชาวบาบิโลเนียน และชาวอัสซีเรียนต่างก็ได้รับเอาระบบเทพเจ้า ตำนานการสร้างโลก และโลกทัศน์ที่มองมนุษย์เป็นผู้รับใช้นี้ไปปรับใช้แม้จะเปลี่ยนชื่อของเทพเจ้าไปบ้าง แต่โครงสร้างพื้นฐานยังคงเดิม เมล็ดพันธุ์แห่งศรัทธาที่ชาวซูเมเรียนได้วางไว้กำลังจะงอกงามเป็นต้นไม้ใหญ่ ที่แผ่กิ่งก้านสาขาไปทั่วทั้งดินแดนรูปพระจันทร์เสี้ยว ในตอนต่อไป เราจะเดินทางต่อไปในดินแดนศาสนาอียิปต์โบราณ เพื่อพิจารณาถึงอีกหนึ่งอู่อารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ ที่ได้ก่อกำเนิดขึ้นในยุคสมัยไล่เลี่ยกัน ในช่วงเวลาประมาณ 3,100 ปีก่อนคริสตกาล แต่กลับมีโลกทัศน์ที่แตกต่างกันอย่างน่าทึ่ง ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร